สวัสดีครับกลับผมนูแมนเองเกม caster จะมา cast เกมที่ fcmobile นะครับผม เกมนี้ก็มาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ เป็น เป็น season ใหม่ครับ เป็น part ใหม่ครับ ก็คือเล่นไปเรื่อยครับ อันนี้เป็นอินเตอร์มิลานเจอเจอกับบาร์เซโลนานะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ เกมนี้โคตรตึงครับ บอกเลยครับ คือ คือนะครับ ก็มันเป็นบอทเกือบยากสุดนะครับ อันนี้ผมให้ข้อมูลผิดพลาดไปจากคลิปแล้วก็ขออภัยครับ เนี่ยครับส่งมาหลังครับ ก็ส่งมาครับปุ๊บโยนมา เนี่ยครับโดนแย่งไม่ได้ครับฮึบแย่งกลับมาได้ครับ แล้วบอลหลุดครับ แล้วก็ออกข้างนะครับ ฝั่งนั้นได้ทุ่มนะครับ โอ้โห ผมนี่ยังไม่ไปถึงหน้าโกเขาเลยนะครับ อยู่โดนโดนกดอยู่แถวหน้าอ่าอยู่อยู่แถวกรอบตัวเองครับ อันนี้เล่นในบ้านบาร์เซโลนานะครับ อย่าแพ้ครับ ถ้าหากแพ้คือเขาจะได้ใจครับ เกมเกมหน้าผมจะชนะยากขึ้นนะครับ เนี่ยครับมาสู่กองหน้าแล้วปุ๊บ โชว์ skill ไปหนึ่งทีครับ แล้วก็ลากยิงครับ เรียบร้อยครับ เข้าประตูไปแล้ว สมกับเป็นกองหน้าจริงๆครับ สุดยอดกองหน้าครับ ตีลังกาโชว์ครับ คนดูนี่แหกปากกันทั้งสนามเลยครับ แฟนบาร์เซโลนานี่ก็ร้องกรี๊ดครับ เนี่ยครับ อินเตอร์มิลานปึ้ม ยิงครับ เป็นช็อตที่ค่อนข้างสวยงามเลยครับ แต่สู้คลิปที่แล้วไม่ได้ครับ เนี่ยครับยิงได้หนึ่งศูนย์ครับ ว่าจะเอาลูกสองครับ นักนักเตะจะได้ได้ใจครับ แต่แต่ก็วิ่ง เนี่ยครับวิ่งเต็ม speed แล้วครับเนี่ยครับส่งส่งให้ครับอ้าวโดนแย่งครับ น่าเสียดายครับ เลวานดัสกี้ ดีอะไร เดียเดียโจนนะครับ คิดว่าน่าจะอ่านแบบนั้นนะครับ ถ้าอ่านผิดพลาดก็ขออภัยครับ เนี่ยครับโอ้โห โดนดักครับ โดนดักเป็นสามสี่ตัวเลยครับ โอ้โห เขาเล่นกันดีมากๆเลยนะครับ เกมนี้โคตรตึงครับ ตึงชิบหายครับ ขนาดผมเล่นเองยังตึงเลยครับ ตอนเล่นนี่โคตรเครียดนะ แต่ตอนเอามาทำนี่ ตอนเอามาตัดนี่ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ครับ นี่ครับโชว์ skill ครับ สุดยอดกองหน้าครับ โดนวิ่งประกบครับ โชว์ skill ไปหนึ่งทีครับ อ้าว โดนแย่งบอลไปได้ครับ น่าเสียดายครับ ถ้าหากหลุดไปเมื่อกี้น่าจะเป็นสกอร์เลยนะครับ ก็แย่งมาได้ครับ โอ้โห โดน โดน โดนมากดเกือบถึงหน้าประตูแล้ว แต่กองกลางหรือกองหลังผมนี่แหละ ตัดไปได้นะครับปึ๊บ จึ๊บมาทีนี้นะครับ ส่งให้ข้างครับ เล่น เล่นข้างครับ จะสังเกตว่าผมใช้ skill ไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้เป็นไรครับ ปึ๊บ โยนมา โขเข้าไหม ไม่เข้าครับ จะยิงครับ โดนตัดออกไปอีกครับ โอ้โห น่าเสียดายจริงๆนะครับ ก็ภาษาฟุตบอลก็เรียกว่าอะไรนะ หมูหกใช่ไหมอ้าวจบครึ่งแรกครับ ครึ่งแรกค่อนข้างรวดเร็วเลยครับ ก็ไม่ได้ยิงครับท้อแท้ครับนักเตะ ก็ส่งให้ปีกนะครับ แล้วก็ส่งให้อันนี้ครับ ส่งไปครับ ส่งไปจะลากไปถึงหน้าโกหรือไม่ โอ้โห โดนดักครับ โดนกาวี่ดักนะครับ กาวี่ตอนนี้เขาเจ็บนะครับ เป็นเอ็นไขว้หน้าเข่านะครับ อันนี้ผมได้ข่าวมา ถึงผมไม่ใช่แฟนบาร์เซโลนาก็เหอะนะครับ เนี่ยครับ อินเตอร์มิลานนะครับ ปึ๊บ ส่งครับ โดนดักอีกแล้วครับ โอ้โห มึงจะเล่นรัดกลุ่มไปไหนครับ อันนี้บอทเกือบยากสุดนะ ถ้าบอทยากสุดมันจะขนาดไหนครับ ยิงครับ แทนที่จะส่งครับ โอ้โห ข้อผิดพลาดทางเทคนิคเยอะๆ เยอะเยอะแยะเลยครับ คลิปนี้ค่อนข้างขัดใจครับ อยากจะตั้งชื่อเป็นคลิปขัดใจจริงๆเลยนะครับ มีหลายลูกมากเลยครับ ที่มันควรเข้าแต่มันไม่ไม่เข้านะ คลิปนี้ก็ต่อกันสอง อี พี เลยครับ เหมือนคลิปที่แล้วครับ เนี่ยโอ้โห เสียวครับ เยี่ยวเหนียวนิดหน่อยครับ อือหือ เปิดออกไปครับ ฝั่งนั้นได้ทุ่มนะครับ ก็ได้ทุ่มนะครับ เนี่ยครับ เปลี่ยนตัวลงมาครับ ว่าจะเปลี่ยนเกมนะครับ เปลี่ยนเบอร์เจ็ดสิบกับเบอร์สิบนะครับ ส่งกลับหลังครับ ปึ๊บ ส่งให้ครับ เพิ่งเปลี่ยนตัวลงมา ปึ๊บ กองหน้าครับ ดึงครับ ดึงครับ อ้าว โดนแย่งไปอีกแล้วครับ น่าเสียดายครับ โอ้โห กองหน้าหมดแต่ใช้ skill ครับ คุณคุณนะครับ เดอะหมุน เดอะหมุนนี่ใครวะ แอนโทนีใช่ไหม เดอะหมุน เดอะลูกคาง เดอะเบเบรกนะครับ ฉายาเขาครับ เนื่องจากไปหมุนโชว์ตอนแมตช์ไหนเนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็สั่งบุกเลยครับ เพราะอย่างน้อยต้องได้สองสกอร์ครับ จะได้สวยงามครับ จะได้จบเกมอย่างสวยงามนะครับ ปึ๊บ ดึงครับ ดึงครับ ดึงคลึงครับ ปึ๊บ ส่งครับ จะยิงไหม ไม่ยิงครับ โอ้โห ผิดพลาดอีกแล้วครับ ยิงไม่เข้าอีกแล้วครับ เขาเล่นกันรัดกุมชิบหายเลยครับ จากความคิดส่วนตัวของผมนะ มีคำหยาบบ้างครับ ขออภัยครับ เพื่อเป็นสีสันนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ผู้ติดตามไม่กระเตื้องเลย ผมไม่ค่อยมีกำลังใจในการทำคลิปนะ ก็ถ้าผู้ติดตามเพิ่มขึ้น คนไลค์เพิ่มขึ้น คนดูมากขึ้น ก็ผมก็ดีใจแล้วครับ ผมไม่ได้ขออะไรมากเลยครับ ขอให้มีคนติดตามเพิ่มแล้ว อ้าว เก้าสิบนาทีแล้วครับ เนี่ยครับ อีกทดสองครับ ถ้าโดนตอนนี้นี่เศร้าเลยนะครับ เออ สกัดออกไปได้ครับ โกออกมารับนะครับ แล้วก็เตะไปไกลๆครับ พอมันจะจบเวลาครับ หมดเวลาครับ ก็ไปเจอกันที่เลขสองครับ โอ้โห ยิงหนึ่งลูกครับ นักเตะเซ็งเลยครับ เซ็งครับ เซ็งเหมือนโดนเมียทิ้งครับ <laughs> ก็มีมุกบ้างครับ ก็ต่อไปก็จะขอใช้การพากย์ตำนานนะครับ ที่ไม่ได้หา ที่ไม่ได้พากย์ละ ห่างหายมานานแล้ว เนี่ยครับ มาเช็คสภาพนักเตะครับ มาเช็คผงเช็คแผนนะครับ ว่าควรจะเล่นแผนไหนนะครับ ก็แผนเดิมนี่นะ คิด คิดว่าน่าจะดีเลยครับ เหมาะกับทีมผมดีครับ ทีมอินเตอร์มิลานนะ ผมชอบเล่นทีมนี้นะ ไม่รู้ทำไมว่าไม่ยอมเล่นพวกเรอัลมาดริดหรือว่าบาเยิร์นนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเล่นเนี่ย ก็ต่อไปก็มาที่ leg leg two นะครับ คลิปนี้ก็ยาวไปหน่อยก็ขออภัยครับ มาต่อกันเลยนะครับนี่ครับจะเข้ามาสู่เกมแล้วรอดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งครับ เข้ามาสู่เกมครับ อันนี้เล่นอยู่ในบ้านนะครับ อย่างน้อยต้องนำครับ เอาสักสิบศูนย์นะครับ แต่ไม่น่าถึงนะครับ เนื่องจากเกมที่แล้วคุณก็เห็นไปแล้วครับว่าโคตรสุดยอดครับเนี่ยครับตัดบอลมาได้ครับฮึบเนี่ยครับผมได้ใช้ skill คืนแล้วปุ๊บดึงมาครับดึงมาดึงมา เลี้ยงครับ เลี้ยงครับ จะเปิดครับ เนี่ยครับกุนเดอกันนะครับมามาตัดนะครับเนี่ยครับกุนเดอกันยกมือ แล้วก็จิ้มไปที่ตัวจังหวะนี้ครับโดนยิงครับเข้าไปแล้วครับกองหน้าคนเดิมเลยครับ ไปแล้วสองศูนย์นะครับของสกอร์รวมนะครับ ก็ชะผมผมชอบเสียงระเบิดตอนยิงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดใส่แน่นอนนะเนี่ยครับส่งผิดพลาดทางเทคนิคอีกแล้วครับปึ๊บดีนะมาเก็บได้ครับ โยนให้กองหน้าครับแต่ไปเก็บไม่ทันนะครับ เนื่องจากอันนั้นนะครับโยนผิดพลาดนิดหน่อยครับ เกมนี้ผมว่าน่าผมว่าน่าจะเป็นคลิปขัดใจมากกว่าคลิปเล่นไปเรื่อยนะครับ มันขัดใจจริงๆครับ เนี่ยผมโดนจานเล่นงานนะ คิดว่าน่าจะใช่นะ ใช่ครับ แต่ไม่รู้โดนเล่นงานเพราะอะไรครับ เนี่ยครับโกออกมารับได้ครับ ก็ตามหน้าที่ครับ ก็โกก็ผมก็ไม่รู้จักชื่อครับ รู้จักแค่ไม่กี่คนนี้ครับในอินเตอร์มิลานแมนยูทำไมกูรู้จักครบเลยวะมันอยู่พรีเมียร์ลีกครับ อันนี้มันอยู่ลีกฝรั่งเศสครับฮึบดึงมาครับ โอ้โห หลุดเดียวครับ น่าเสียดายครับ ยิงไม่เข้าครับ ถ้าหากมันเข้าครับ มันจะชนะได้สวยงามมากๆเลยนะครับ แต่น่าเสียดายครับ มันไม่เข้าครับแมวแมวแมวเนี่ยครับโดนเลี้ยงมาอีกแล้วครับ แต่ผมคิดว่าผมน่าจะครองเกมได้มากกว่าเขานะ เล่นได้ดีมากเลยนะ แต่จริงๆ ตอนผมเล่นนี่โคตรตึงมือเลยครับเนี่ยครับฮึบยิงครับ ยิงไม่ได้ครับ โอ้โห จะยิงอีกก็โดนเล่นงานนะครับ โดนรุมประกบครับ เขาเล่น pressing ดีมากๆเลยนะครับ ก็เนี่ยพยายามจะสกัดนะครับ อย่าให้โดนลูกตีเสมอครับหรือว่าโดนยิงนะครับ จะจบด้วยสกอร์แค่นี้หรือไม่ครับ ครึ่งแรกครับ นี่ครับ โอ้โหปึ๊บส่งครับ อ้าว มีเสียวครับ มีเสียว ดีนะ ดีนะที่มา เอ่อ เอาตัวรอดไปได้ครับ เมื่อกี้คนดูน่าจะเยี่ยวเหนียวแน่นอนนะครับ ถ้าในชีวิตจริงครับปึ๊บดึงครับ มาติเนสปึ๊บโชว์ skill ครับ โชว์ skill รัวๆ โชว์ skill รัวๆปึ๊บเปิดมา ยิงครับ ไม่เข้าครับ โอ้โห โกเซฟไว้ได้ครับ สุดยอดจริงๆครับปึ๊บเปิดมาครับจากโขกครับ โขกไม่เข้าอีกแล้วครับ กองหลังนี่โคตรสุดครับปุ๊บว่าจะตีลังกายิงแต่ไม่ยิงครับผิดพลาดอีกแล้วผิดพลาดเยอะแยะครับทดสี่นาทีนะครับ อือหือมีช็อตยิงเต็มไปหมดเลยครับ แต่น่าเสียดายครับยิงออกกรอบบ้างยิงไม่เข้าบ้างโดนดักบ้างนะครับอือหือเปลี่ยนตัวมาแล้วเบอร์เจ็ดสิบครับเอามาแก้เกมนะครับ ก็ มาดูกันต่อนะครับอย่างเมามันเลยครับตอนผมเล่นนี่โคตรเครียดเลยครับเชื่อไหมครับเครียดสุดๆครับ นะครับก็ไปดูกันต่อครับก็มือนี้ก็ โอ้โหโดนโดนหลากถึงหน้าโก้เลยครับโอ้แย่ครับแย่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 โอ้โหครับ ท่งท่งลำนาซอยไว้ได้ครับ ลำเลยครับลำอีหลีครับโอ้มีแรงนี่มีแรงเล็กน้อยครับถ้าอยากให้พูดทั้งคลิปก็ น่าจะเป็นคลิปที่ทำนานนะครับก็ขอร้องครับอย่าคอมเมนต์นะถ้าถ้าทำแล้วมีคนดูเพิ่มขึ้นผมก็จะทำนะครับก็ฝากแชร์ให้น้องหมาด้วยนะเหมือนเดิมครับ ฮึบดึงมาครับโอ้โหมาลากถึงหน้าโกเปิดมาโคครับไม่เข้าครับอือ ไม่เข้าครับถ้าหากมันเข้านะจะจะดีมากเลยครับก็ เกมก็อีกประมาณยี่สิบนาทีครับมีโอกาสให้แก้ตัวนะครับจะจบด้วยสกอร์เท่านี้หรือหรือไม่ใช่หรือมี่ ก็ มาดูต่อครับปุ๊บแย่งบอลนะครับดิจิตอลดิจิตอลปุ๊บส่งมาให้ครับแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวเล็กน้อยนะครับ ก็มาครับโอ้โหโกโล่งๆเหมือนนี้ครับ ซัดเลยครับแต่ไม่เข้าครับโอ้โหโกออกมาปัดได้ครับโอ้โหสุดยอดครับอย่างสุดครับ ก็มาต่อครับอือ หากโดนยิงตอนนี้น่าจะแย่นะครับก็ส่งให้ไปครับ ส่งมาเล่นต่อนะครับเล่นที่แดนเขานะครับอึ๊บส่งครับมารับบอลนะครับ อึ๊บส่งมาของแท้ครับถ้าเข้าแล้วก็เปิดมาโคครับไม่โดนนะครับโอ้โหเขาเล่นกันดีมากๆเลยครับกองหลังครับถ้า ถ้าเขาไม่ยิงมัวแต่ตั้งรับก็ได้แค่ตั้งรับแล้วครับแต่การโจมตีที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันที่ดีที่สุดเหมือนกันนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับสุดยอดไปเลย ปึ๊บส่งมานะครับปึ๊บเปิดมาครับโอ้โหโดนดักไว้ได้นะครับ จะโดนสวนหรือไม่ครับโดนสวนเร็วห้า ห้านาทีครับ อันนี้ผมก็มาเช็คครับเช็คตัวครับแล้วก็เอามาเปลี่ยนนะเผื่อเผื่อมันจะยิงได้ครับ เนี่ยครับอีอีกหนึ่งนาทีครับโดนยิงครับ โดนยิงตรงนี้แย่แน่ครับดีครับออกจากคานนะ เสียงคนพากย์นี่อือหือ เลยคานนะภาพภาพคนบางคนขึ้นมาบนหัวแล้วโอ้โหจบเกมครับ จบเกมแต่เพียงเท่านี้นะ เกาะชนะนะครับ ไม่ใสๆครับโคตรตึงมือครับ ก็คลิปนี้ครับผมตั้งใจทำมากๆเลยครับ ตั้งใจทำทุกคลิปครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามครับ แล้วก็ รอบหน้าเจอ เจอแชมป์เก่าครับก็คือทีมอะไรนะเจอกันใหม่คลิปหน้าแมนซิตี้ครับบ๊ายบาย บาย